สวัสดีครับ ผมกิจเจริญ จากช่องมือสองทั่วไทย มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีสินค้าที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อสุขภาพนะครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศ แอมเวย์ ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ กำลังไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ สามารถใช้กับห้องใหญ่ๆได้นะครับ ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้ได้มาค่อนข้างสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม ผมก็ทำความสะอาด ในเบื้องต้นให้นะครับ ก็ถอดออกมา ล้างทำความสะอาดภายใน แล้วก็ ฆ่าเชื้อด้วยเดตตอล แล้วก็ อบโอโซนฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความ สะอาดนะฮะ ตัวนี้ก็ สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้นะครับ ลืมหยิบฝามาอีกชิ้นหนึ่ง โอเค จบ มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นนะครับ โอเค เราเริ่มจากการประกอบ เอ่อ แผ่น คาร์บอนนะครับ ตัวนี้สามารถ กรองกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เป็นพวก เอ่อ ฝุ่น ควัน หรือไม่ก็เป็น เอ่อ เชื้อรา ตัวนี้จะสามารถที่จะดักจับได้นะครับ มี เด็กเล็กๆ คนที่เป็นภูมิแพ้ ตัวนี้เหมาะมากครับผม เราจะประกอบไปก่อนนะฮะ หนึ่งชิ้น ก็คือ ส่วนที่เป็นคาร์บอนฮะ อยู่ด้านในแบบนี้นะฮะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น เอ่อกรองละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านการใช้งานมา เอ่อ ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือการใช้งานอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือด้านหลังนะครับ ก็ ยังสะอาดอยู่นะครับ โอเค เราจะมาประกอบชิ้นที่สองกันนะครับ การประกอบก็ไม่ยากอะไรครับ ดันเข้าไปตามล็อก มันจะมีล็อกบาร์ตรงนี้นะฮะ เราก็ดันให้สุดนะฮะ ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ ใส่ข้างล่างก่อน มันจะมีบ่าอยู่ข้างล่าง ปึ๊บ กึ๊ก แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้ฮะ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยครับ นี่กรองละเอียดนะครับ มาต่อกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรียกว่ากรองหยาบครับผม ก็เหมือนกับ กรองแอร์บ้านนะครับ สามารถที่จะ ถอดชุดเนี้ยนะครับ ถ้ามันฝุ่นมันเกาะตรงนี้เยอะๆแล้วนะครับ สามารถที่จะถอดไปล้างน้ำ แล้วผึ่ง ให้แห้ง นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ โอเคครับ การประกอบก็มันจะมีบ่าอยู่ตรงนี้ โอเค เป็นเหมือนเขี้ยวนะครับ สี่เขี้ยว เราใส่ไป เราก็ ดันนิดนึง งอนิดนึง มันก็จะเข้าได้ฮะ โอเค ลักษณะแบบนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วครับ เป็นฝาปิด เครื่องฟอกอากาศนะครับ ก็ไม่มีอะไร มีจุดยึดสี่จุด ดันให้ดัง กึกกึกสี่ด้านนะครับ ด้านล่าง โอเค อีกด้านหนึ่งครับ โอเคครับ นี้ก็ถือว่า พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาทดสอบเครื่องกันนะครับผม โอเค นี่เป็น ชื่อเฟซผมนะครับ Facebook กิจเจริญพาณิชย์ นี่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หก หก ใครอยากสอบถามอะไรก็ โทรมาได้เลยนะครับ ส่วน ไลน์ ไอ ดี ก็ เค อาร์ ไอ ที นะครับ เจ็ดสาม เค อาร์ ไอ ที ที่อ่านว่ากริดนะครับ เจ็ดสาม โอเคครับ เราเริ่มกันที่ปุ่ม power นะครับ โอเค กด power หนึ่งครั้งเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ มีแรงลมออกมาด้านหลังครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจจับ คุณภาพอากาศของเครื่องนะครับ นะฮะ มันก็จะเริ่มที่สีออกส้มๆนะฮะ มันจะเริ่มที่ส้มๆ แรงดันลมก็จะปรับเองตามอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ความหมายก็คือ หากคุณภาพอากาศยังไม่ดี ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นสีแดง แล้วก็จะสีเหลือง หากเกิดการฟอกอากาศแล้วอากาศภายในห้องเราสะอาดแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับในอัตโนมัติ แต่ตอนนี้ผมอยู่ด้านนอก มันก็ จะไม่สามารถที่จะทำให้อากาศมันดีได้ เพราะว่า อากาศภายนอกเนี่ยฮะ ผมอยู่จังหวัดนครปฐมตอนนี้ก็ อืม ร้อยกว่านะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อเช้านี้ก็ ร้อยสามสิบ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าสักเท่าไหร่ แต่ว่าเครื่องก็ฟ้องว่า ตอนนี้คุณภาพอากาศ ไม่ดีนะครับ ยังเป็นสีแดงอยู่ เห็นไหมฮะ โอเค ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจ เราสนใจเรื่องการทำงานเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ นี่ก็เป็นโหมด auto นะครับ กดไปปุ๊บ มันจะทำงานในระบบ auto ก็คือ ปรับแรงดันลมเองอัตโนมัตินะครับ หากคุณภาพอากาศดีแล้ว พัดลมก็จะเบาลง โดยอัตโนมัตินะครับ นี่คือ speed ครับผม โอเค เรายกเลิก ปุ่ม auto นะครับ อันนี้คือโหมดเทอร์โบครับผม แรงดันลมที่จะสูงสุดนะครับ นะฮะ โอเคครับ มาดูโหมดต่อไปนะครับ อันนี้ อันนี้เราปรับเป็นปกติไปก่อนนะครับ นี่คือ speed อ่า speed นะครับ มีทั้งหมด ห้า speed อันนี้คือ ปุ่ม timer นะครับ ตั้งเวลา นี่คือครึ่งชั่วโมง นี่คือ สอง ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมง และ สิบสอง ชั่วโมงครับผม ส่วนปุ่มนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือ เอ่อ บ่งบอกถึงสถานะของไส้กรองในแต่ละชั้น อันนี้นี่คือฝาปิดนะครับ นี่คือไส้กรองหยาบ คือถ้ามันตันมันจะขึ้นเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไส้กรองละเอียด ถ้าหมดอายุแล้วมันจะขึ้นสีแดงนะครับ ต้องเปลี่ยน ส่วนตัวนี้ล้างได้ ส่วนตัวนี้ก็คือคาร์บอน เอ่อกรองสารพิษ ดูดกลิ่น ถ้าหมดสภาพแล้วก็จะฟ้องเป็นสีแดงนะครับ เราก็จะต้องซื้อเปลี่ยน ครับผม สภาพสวยครับตัวนี้ ไม่มีริ้วรอย ค่อนข้างที่จะ สะอาดครับผม ขาดรีโมทนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้มา ไม่ได้รีโมทมานะครับ เราก็สั่งการด้วย ระบบ manual ได้ครับตรงนี้ นะฮะ ระบบ auto เทอร์โบ speed นะครับ timer โอเค ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ก็ขอจบการรีวิว เครื่องฟอกอากาศแอมเวย์ ตัวนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หากใครสนใจก็ คอมเมนต์มาทางด้านล่างนะครับ สินค้ายังอยู่ครับ ณ วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ใครสนใจก็ ทักทายกันมานะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรับชมสินค้าตัวต่อๆไปที่ผมจะนำเสนอนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ